สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง Happy Mom 2365 วันนี้นะคะ อยู่ที่จังหวัดหนองคายค่ะ เสร็จงานแล้วก็มากราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ประจำจังหวัดหนองคายค่ะ ที่วัดหลวงพ่อพระใสนะคะ วัดหลวงพ่อพระใสเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เคารพของชาวจังหวัดหนองคายและ นักท่องเที่ยวนะคะ กุ้งได้มีโอกาสมากราบท่านหลายครั้งแล้วค่ะ และครั้งนี้อีกเช่นกันก็ตั้งใจมากราบสักการะ ขอพรอันศักดิ์สิทธิ์จากหลวงพ่อพระใสค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูความงดงามของหลวงพ่อพระใสภายในโบสถ์กันเลยนะคะ ตามกุ้งมาเลยค่ะ
วันนี้กุ้งอยู่ที่วัดโพชัย เพื่อมากราบสักการะหลวงพ่อพระใสนะคะ พระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดหนองคายค่ะ วัดโพชัยเป็นพระอารามหลวงที่ประดิษฐานหลวงพ่อพระใส พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวหนองคาย ตั้งอยู่ถนนประจักษ์ เดิมเป็นวัดร้างตั้งอยู่บริเวณบ้านไผ่ มีชื่อเรียกกันว่า วัดผีผิว เนื่องจากเคยใช้เป็นสถานที่ฌาปนกิจ ไม่ปรากฏหลักฐานเมื่อแรกสร้าง สันนิษฐานว่าเป็นพระอารามสำคัญของเวียงจันทน์มาแต่เดิม วัดผีผิวเป็นวัดร้างที่มีความสำคัญมาแต่ครั้งอดีตภายในประดิษฐาน พระธาตุเจดีย์ลาวโบราณที่งดงาม แต่ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษา ดังนั้นจึงมีมติในการบูรณะวัดผีผิว และเปลี่ยนนามใหม่เป็นวัดโพชัย ปัจจุบันเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อพระใส พระพุทธรูปปางมารวิชัย หล่อด้วยทองสีสุก มีพุทธลักษณะงดงาม เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวหนองคาย โดยวัดโพชัยได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เสด็จเป็นองค์ประธานยกช่อฟ้า อุโบสถ เมื่อปีพ.ศ. 2522 และต่อมายกฐานะขึ้นเป็นพระอารามหลวง ชั้นตรีชนิดสามัญ วัดสำคัญแห่งเมืองหนองคาย ยังมีตำนานเล่าว่า พระธิดาสามพระองค์ของกษัตริย์ล้านช้าง ได้หล่อพระพุทธรูปขึ้นสามองค์ และถวายนามพระพุทธรูปตามพระนามของแต่ละพระองค์คือพระเสริม เป็นพระประจำพระธิดาองค์ใหญ่ พระสุขประจำพระธิดาองค์กลาง และพระใสประจำพระธิดาองค์เล็ก แต่เดิมพระพุทธรูปทั้งสามองค์ประดิษฐานอยู่ที่นครเวียงจันทน์ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 3 ได้อัญเชิญพระพุทธรูปทั้ง3องค์ลงเรือข้ามฝั่งแม่น้ำโขงมายังเมืองหนองคายแต่เกิดพายุพัดแรงจนพระศุกร์ตกน้ำจมหายไปส่วนพระเสริมและพระใสได้อัญเชิญมาประดิษฐานไว้ที่วัดโพชัยจังหวัดหนองคายต่อมาในรัชกาลที่ 4 โปรดเกล้าให้ขุนวรธานีและเจ้าเหม็น อัญเชิญพระเสริมจากวัดโพชัยหนองคายไปกรุงเทพและอัญเชิญพระใส จากวัดหอกล่องขึ้นประดิษฐานบนเกวียนจะอัญเชิญลงไปกรุงเทพ แต่พอมาถึงวัดโพชัยหลวงพ่อพระใสได้แสดงปาฏิหาริย์จนเกวียนหักจึงอัญเชิญลงไปไม่ได้ ได้แต่พระเสริมลงกรุงเทพประดิษฐานณวัดปทุมวนารามส่วนหลวงพ่อพระใสได้อัญเชิญประดิษฐานณวัดโพชัยอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายจนถึงปัจจุบัน ในช่วงวันสงกรานต์ที่ 13 เมษายนของทุกปีชาวเมืองหนองคายจะมีงานประเพณีบุญสงกรานต์และอัญเชิญหลวงพ่อพระใส มีพิธีอัญเชิญหลวงพ่อพระใส ลงจากพระอุโบสถเพื่อลงมาแห่รอบพระอุโบสถแล้วอัญเชิญขึ้นประดิษฐานที่ราชรถ ขบวนหลวงพ่อพระใสและพระบริวารทั้งหมดออกแห่รอบเมืองให้ประชาชนได้รดสรงน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคล